เรื่องปีใหม่ผีไทยอวยพร เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าดี เข้ากับบรรยากาศปีใหม่ที่จะมาถึง ลองฟังดูให้จบนะครับ เผื่อว่าจะได้เจอเรื่องดีๆแบบนี้บ้าง ก่อนอื่น ช่อง Thai สาระ nae ก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟัง มีแต่โชค มีแต่ลาภ มีแต่ชัยชนะ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ มีแต่เงิน มีแต่ทอง ไหลนองกองเต็มบ้านเต็มรถเต็มรา คนที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนหล่อแฟนสวยเลยนะครับ คนที่มีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันมากมายก่ายกอง คนที่ยังไม่มีลูกก็ขอให้มีลูก คนที่มีลูกแล้วก็ขอให้เลี้ยงง่ายน่ารัก เชื่อฟังกตัญญูรู้คุณนะครับ สุขภาพก็ขอให้แข็งแรง เตะปี๊บดังปังปัง การงานก็เจริญเจริญ เติบโตได้ดั่งใจหวังของทุกท่านเลย วันนี้ผมมีเรื่องคำอวยพรของผีๆมาเล่าให้ฟังกันเพลินๆ พร้อมแล้ว ไปกันได้เลยครับ ผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับวิชาฟังว่า ในสมัยก่อนนั้น ก่อนจะถึงเทศกาลปีใหม่ ทุกหมู่บ้านจะมีการเตรียมตัว โดยการล้มวัวล้มควายเลยนะครับ แล้วนำเนื้อวัวเนื้อควายนั้นมาแบ่งออกเท่าๆกัน ให้ชาวบ้านซื้อเป็นชุด ในราคาถูกมากๆครับ เพื่อให้ชาวบ้านนำไปเลี้ยงคนเลี้ยงผี เลี้ยงสิ่งลี้ลับที่ตัวเองเชื่อถือกัน ที่สำคัญถ้ามีญาติที่อยู่ต่างหมู่บ้าน ก็จะต้องทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงแบบอิ่มหนำสำราญเลยนะครับ เพราะญาติที่มาเยี่ยมเชื่อกันว่า ผีเชื้อผีสายจะต้องตามมา ถ้าบังเอิญมาแล้วไม่ได้กินอะไร จะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับคนที่มาเยี่ยม และเจ้าของบ้านด้วยครับ จริงๆแล้วผีเชื้อผีสายนี้ ไม่ได้มีแค่ตอนเทศกาลปีใหม่หรอกนะครับ เป็นทุกตอนที่ญาติมาเยี่ยม ไม่ว่าจะมาตอนไหน ก็ต้องทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงกันให้อิ่ม ไม่งั้นก็จะเกิดเรื่องไม่ดีอย่างว่าครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ญาติจะมาหากันตอนปีใหม่หรือเทศกาล เลยต้องเตรียมตัวเลี้ยงตอนปีใหม่เท่านั้นเองครับ แล้วเรื่องผีให้พรจึงได้เกิดขึ้นกับชาวบ้านก่อนปีใหม่2วันครับ คือคืนนั้นประมาณ2ทุ่มกว่า ก่อนที่ชาวบ้านจะหลับจะนอนกัน ก็ต้องออกมาผิงไฟ จี่ข้าวจี่กินกัน เพราะก่อนปีใหม่ หมู่บ้านของผมสมัยก่อนนั้น หนาวมากๆ สมัยนี้ก็หนาว แต่ไม่เท่าสมัยก่อน ดังนั้นคนเลยต้องผิงไฟหาไออุ่นก่อนนอน อีกอย่างได้คุยกันสังสรรค์กันตามประสาชาวบ้านป่า ขณะที่กำลังนั่งกินข้าวจี่ผิงไฟ คุยกันอย่างออกรสออกชาติอยู่นั้น ทางทิศตะวันตกของกลุ่มคนที่กำลังคุยกันผิงไฟอยู่ ได้มีหญิงสาวนางหนึ่ง หน้าตาสวยสดงดงามมาก ใส่ชุดสีขาวลายแถบสีดำ เป็นเสื้อแขนกระบอกยาวเลยข้อศอก สีขาวแถบดำดิ้นทอง ผ้าถุงก็สีขาวแถบดำดิ้นทอง เดินเข้ามายังกลุ่มคนที่กำลังผิงไฟอยู่ เมื่อเธอเข้ามาถึง ก็ขอกินข้าวกินน้ำ บอกมาจากอีกหมู่บ้าน หิวเหลือเกิน กำลังจะกลับบ้าน แต่หิวมาก ก็เลยแวะมาขอข้าวกิน กลุ่มคนที่นั่งผิงไฟอยู่ มีผู้เฒ่าท่านที่เล่าเรื่องให้ผมกับพี่ชาฟังด้วยครับ ในกลุ่มนั้นมีแต่หนุ่มๆรุ่นกระทงเลย 7 คน ทุกคนช่วยกันจัดที่จัดทางให้หญิงสาวแสนสวยคนนี้ได้นั่งรอ สองหนุ่มมือทำอาหาร ได้จัดการทำอาหารที่มีเหลืออยู่ในครัว นั่นคือเนื้อแห้งกับปลาแห้ง โดยนำมาย่างในกองไฟที่ก่อผิงอยู่ อีกคนก็ทำน้ำพริกปลาร้า เอากระติบข้าวที่ห่อไว้อย่างดี กันไม่ให้แห้งและเย็นเร็วเกินไป เตรียมถาดอาหารถ้วยชาม และน้ำในขวดแก้ว พร้อมกับขันน้ำลงมาพร้อมพรัก ไม่นานสาวนางนั้นก็อิ่มแปร่ ยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจ จ้องมองหน้าหนุ่มๆทุกคน แล้วก็ให้พรขึ้นด้วยเสียงอันไพเราะว่า ขอให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ที่ต้อนรับฉันอย่างดี ด้วยความเต็มใจ ต่อไปจากนี้จะมีแต่ความสุข ได้คู่ครองที่สวยงาม อายุมั่นขวัญยืน และมีโชคใหญ่ภายใน3 วัน ทุกคนที่ฟังอยู่ ยกมือขึ้นท่วมหัว พูดออกมาพร้อมกันว่า สาธุ แบบลืมตัวกันทุกคน พูดจบหญิงสาวแสนสวยนางนั้น ก็ลุกขึ้นเดินจากไป โดยที่ไม่มีใครพูดอะไรได้เลยในเวลานั้น ได้แต่มองตามจนเธอเดินลับหายไปจากสายตา จนมารู้สติอีกทีก็ตอนที่ลมหนาวพัดมากระทบร่างกายทุกคน จนหนาวสะท้าน ทุกคนเอามือผิงไฟ มองหน้ากันแบบงงๆ มองไปที่ข้าวปลาอาหารที่หญิงสาวแสนสวย แปลกหน้าคนนั้นนั่งพับเพียบกินอยู่ ก็ปรากฏว่า เนื้อแห้งย่าง ปลาแห้งย่างกับน้ำพริกปลาร้า รวมทั้งข้าวเหนียวในกระติบ ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรแตะต้องหรือกินไปเลย ยังเหมือนเดิมจากที่ยกมา ทุกคนเข้าไปล้อมวงดูถาดข้าวปลาอาหาร แล้วก็มองหน้ากันด้วยความงงอย่างเต็มที่ เพราะว่า พวกเขาเห็นเธอกินอย่างอร็ดอร่อย แทบจะไม่เหลืออะไรเลย แต่ไงอาหารยังอยู่ครบ เหมือนไม่มีคนกินอย่างนี้ล่ะ เมื่อเก็บสำรับกับข้าวไปไว้ในครัว ทุกคนก็มานั่งล้อมวงผิงไฟ เอาข้าวมาจี่กินกันอย่างอร็ดอร่อย และลืมเรื่องของหญิงสาวแปลกหน้าแสนสวย ที่มาขอกินข้าวไปเมื่อไม่นาน เมื่อได้เวลาทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปนอนพักผ่อนเอาแรง เพื่อตื่นมาสู้กับงานในไร่ในนาตามประสาชาวบ้าน ก่อนปีใหม่เพียง1วัน ทั้ง7คนก็มาเลี้ยงฉลองปีใหม่กัน โดยล้อมวงรอบกองไฟที่เดิม แต่เป็นคนละเวลาครับ พวกเขาผิงไฟกันในตอนเช้า ขณะที่ทำอาหารการกินเลี้ยงกัน แล้วก็มีเหล้าป่าสูตรเด็ดของชาวบ้านที่ทำเอง รสชาติเด็ดกว่าเหล้าสีเหล้าสันสมัยนี้เยอะ จิบกินกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้น ก็มีเจ้ามือขายหวยเดินเข้ามา ที่กลุ่มหนุ่มทั้ง7คนแล้วก็พูดขึ้นว่า รับโชคปีใหม่หน่อยไหมจ๊ะ เห็นไหมครับ คำพูดของคนขายหวย 40-50 ปีก่อน กับสมัยปัจจุบัน ไม่ได้แตกต่างกันเลย ว่ามาครับ หนุ่มๆทั้ง6คนก็มองหน้าคนพูดแล้วก็บอกว่า ซื้อ 255 ทุกคนพูดพร้อมกันเลยนะครับ บอกเลขตัวเดียวกัน ทั้งที่ไม่ได้คุยกันเรื่องหวยเลย ดังนั้นทุกคนเลยหุ้นกันซื้อในจำนวนเงินที่เยอะพอสมควร สร้างความพึงพอใจให้กับคนขายหวยเป็นอย่างมาก เพราะมาที่เดียวได้เงินตั้งแยะแน่ และในตอนเย็นของวันเดียวกัน ขณะที่หนุ่มๆทั้ง7คน กำลังต้มไก่ใส่สมุนไพร5แฉก เพื่อฉลองกันต่อในค่ำคืนนี้นั่นเอง เจ้ามือหวยก็เดินมาพร้อมกับถุงใบใหญ่ ยื่นให้หนุ่มทั้ง7คน แล้วก็พูดขึ้นว่า โชคดีต้อนรับปีใหม่จริงๆนะหนุ่มๆทั้งหลาย ทั้ง7คนมองหน้ากัน แล้วก็ถามเกือบพร้อมกันขึ้นว่า อะไรหรือจ๊ะ อ้าว ก็ที่ซื้อหวยไว้ มันถูกละสิ3ตัวตรงๆเลย 7หนุ่มมองหน้ากัน แล้วก็ยิ้มให้กันอย่างมีความสุข ต้อนรับปีใหม่เลยครับ ทั้งเจ็ดหนุ่มมารู้ทีหลังอีกว่า มีหลายคนในหมู่บ้านที่ได้โชคปีใหม่ และคนที่ได้โชคก็จะพูดเหมือนกันว่า มีคนมาขอกินข้าวตอนผิงไฟในตอนมืดของคืนก่อนจะถึงปีใหม่ บางคนเป็นคนแก่บ้าง บางคนเป็นชายหนุ่มแปลกหน้าหน้าตาหล่อเหลา บางคนก็เป็นพ่อแม่ลูกที่เข้ามาขอข้าวกิน แล้วเวลาจะกลับก็จะให้พรคล้ายๆกัน ที่สำคัญกับข้าวกับปลายังเหลือครบบริบูรณ์เหมือนไม่มีการกินหรือแตะต้องอาหารเหล่านั้นเลยครับ ชาวบ้านเลยลงความเห็นว่า น่าจะไม่ใช่คน อาจจะเป็นผีในป่ารอบๆหมู่บ้าน ที่มาให้โชคให้พรก่อนปีใหม่ แต่ไม่ได้ให้ทุกคนนะครับ คิดว่าน่าจะให้เฉพาะคนที่ดวงดีและมีจิตสัมพันธ์กันเท่านั้น เมื่อผู้เฒ่าเล่าจบ ไอชาก็พูดขึ้นว่า โห สองมาตรฐานนี่นา ที่เราสองคนไปหานอนตามป่าตามเขา หวังได้โชคได้ลาภ ไม่เห็นเจอแบบนี้บ้างเลย เจอแต่ผีหลอก เมื่อไอชาพูดจบ ผู้เฒ่าก็มองหน้าผมกับไอชาแล้วพูดขึ้นว่า คนที่เจอผี บางทีก็โชคดีเหมือนกันนะ โชคดีที่ได้เจอไง แล้วผู้เฒ่าก็หัวเราะออกมาอย่างพึงพอใจ คลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าสนุกๆ หลอนบ้างน่ากลัวบ้าง มาเล่าให้ฟังอีก ถ้าชอบฝากกดติดตามช่องไทยสาระแนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ